สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ reaction กับคลิป Hololive อังกฤษ First Gen in a Nutshell หรือว่า Hololive อังกฤษแบบย่อๆครับผมนะ คลิปนี้จะมาแสดงให้เห็นถึงแต่ละคนใน Gen 5 ว่าแต่ละคนมีอะไรบ้างทำเป็นคลิปย่อๆมาผมนะ ผมก็เลยจะมา reaction แล้วก็จะพูดถึงความเห็นของแต่ละคนด้วยผมนะ ว่าผมคิดกับแต่ละคนยังไง และผมชอบใครมากที่สุดกับผมนะ ก็ต้องยอมรับก่อนเลยนะว่าตอนแรกที่ Hololive อังกฤษมานี่ผมค่อนข้างจะ anti เพราะว่าผมดู Hololive หลักมาใช่ไหมแล้วผมคิดว่า ต่างชาติเอาไปทำภาคภาษาอังกฤษไม่น่าจะดีใช่ไหมที่ไหนได้ครับผมนะตั้งแต่เดบิวต์มากูดูไม่เลิกกูไม่ได้ดู Hololive หลักอีกเลย <laughs> ติดมากๆครับผมนะอาจเพราะว่าฟังแล้วเข้าใจด้วยแล้วแต่ละคนนี่ก็เก่งกว่าที่คิดมากๆผมนะผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะไงแต่ว่าแต่ละคนนี่สุดยอดทั้งนั้นครับผมนะคือยังไม่ถึงอาทิตย์ใช่ไหม Hololive อังกฤษนี่เปิดตัวมาน่าจะเกือบๆอาทิตย์แล้วแต่ผมนี่ติดหนึบหนับครับผมนะวันนี้ก็จะมาบอกกันว่าผมชอบใครยังไงและชอบใครมากที่สุดครับผมนะความเห็นส่วนตัวนะใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็โอเคครับผมนะโอเคงั้นเราก็มาเริ่มดูทีละคนกันเลยผมนะโอเคมาคนแรก Mori Calliope ครับผมนะ ก่อนอื่นเลย hello
Very kawaii, very idol-esque.
lag มากครับผมนะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงดีไซน์ก่อนตอนผมเห็นภาพเธอครั้งแรกก่อนที่เธอจะดีบิวนะผมบอกเลยว่าเฉยๆอ่ะ <laughs> นะก็เหมือนกับสาวหัวชมพูหน้าอกโตธรรมดาที่เราเห็นเกิดการใช่ไหมผมไม่ได้อะไรมากความคาดหวังของผมกับเธอนี่ค่อนข้างต่ำแต่พอเห็นความสามารถคุณเธอแล้วผมนี่ปิ๊งเลยครับผมนะแล้วก็ไลฟ์แรกของเธอนี่เป็นการเปิดตัวที่ดูไม่ดีเท่าไหร่เพราะอะไรก็ผิดพลาดครับผมนะหนึ่งเลยไลฟ์โคตร lag ครับผมนะแล้วคุณเธอก็พูดตะกุตะกักเหมือนแบบว่า แตกตื่นตื่นเต้นเกินตัวอะไรแบบนี้ผมนะผมก็ดูไปแล้วก็ลุ้นไปว่าจะไปรอดหรือเปล่า <laughs> เนี่ยคือไลฟ์ lag มากนะ frame rate นี่ติดมาก ตอนหลังมารู้ว่าเพราะไอ้ควันเนี่ยทำให้ไลฟ์มัน lag <laughs> คือตอนแรกคุณเธอจะจัดเอฟเฟกต์เต็มไงมีนี่ และดูพูดคำแรกนี่ก็ไอแล้วผมนะคือแบบอะไรก็พลาดไปหมด ตัว ก็ lag พูดก็
All right, guys. Well, how about we go?
ผิดพลาดพูดติด
Wait, that's not what I meant to say.
ติดขัดขัดครับผมนะ
I didn't mean to say it like that. I will show you my full figure, my full
แล้วก็ทำอะไรพลาดเยอะเหมือนคุณเธอไม่ค่อยจะเก่งเรื่องการ stream เท่าไหร่ครับ ผม
Book online.
พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยนะหลายๆคนส่วนใหญ่ใน gen นี้นึกว่าจะแบบว่าพูดอังกฤษอย่าง
Why is my face frozen?
เดียวพูดญี่ปุ่นได้หลายคนเลยนะแทบทุกคนเลย มั้ง
I already messing up. Oh, my apologies if it's just a bit laggy
และดูคือ lag อย่าง เงี้ย ทั้งไลฟ์ครับผมนะ
on my
ตอนผมดูผมก็คิดว่า จะไปรอดไหมเนาะ <laughs> คุณเธอบอกว่าอินเทอร์เน็ตใน
lovely body. Make it work, guys. No problem.
Underworld ไม่ค่อยดีนะคุณเธอนี่รับ character เป็นสาว ยมทูตอะไรแบบนี้
My favorite type of Japanese rap.
You'll be killed by what you don't know.
แล้วก็นี่ผมนะเพลงแร
But the other thing that I like so much more is along the lines that you read what you fucking see.
ปคุณเธอ สิ่งที่โดดเด่น ที่สุดคุณเธอเลย
So I don't know so could you let go of your soul from me?
คือเพลง แรปครับผมนะ คือเปิดตัว มานี่
I'm not asking for much.
ยังไม่ถึงอาทิตย์
Do me a favor and die.
หนึ่ง คุณเธอแต่งเพลงแรปไป 4-5 เพลงแล้ว
しんでください。
โคตรเยอะแล้วแต่ละเพลงนี่เพราะมากผมไม่ได้อะไร กับเพลงแรปเท่าไหร่นะแต่เพราะมากครับผมนะผมชอบ
And from there we will begin.
มากทุกเพลงเลยเว้ย
Here we go.
และนี่ก็เมื่อกี้ก็คือการผิดพลาดนะผม นะเผลอโชว์ตัวออกมาก่อนที่จะค่อยๆพูดอะไรแบบนี้
I'm sorry I screamed.
โอเคงั้นเราก็มาสรุปกันนะผมนะผมคิดยังไงกับโมริบ้างผมนะตอนแรกก็อย่างที่ผมบอกไปผมนะผมไม่ค่อยอะไรเพราะว่าดีไซน์แลดูจะเฉยๆสำหรับผมนะแต่พอดู personality เนี่ยคุณเธอเป็นสาวซินเดอเรลล่าที่จิ้นกับเคียร่าผมนะสาวนกฟีนิกซ์เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าคุณเธอเป็นไงเคียร่านะ ผมชอบความที่เสียงเธอเป็นสาวเท่นะเสียงคุณเธอทุ้มๆเข้มๆเหมือนสาวเท่อะไรแบบนี้แล้วคุณเธอก็ร้องเพลงแรปได้สะใจมากเพลงแรปก็มีหลายสไตล์ครับผมนะ ตอนแรกไม่อะไรนะทำไปทำมาผมโคตรชอบ เพลงแรปของเธอยังติดอยู่ในหัวผมคือผมไม่รู้นะว่าทุกท่านชอบเหมือนผมบัตรแต่สำหรับผมนี่คือติ่งเพลงแรปของเธอที่สุดแล้ว เพลงที่ผมจำได้และติดหัวที่สุดคือเพลงแรปของคุณเธอเนี่ยแหละครับผมนะและผมชอบ character แบบว่า พูดติดๆขัดๆตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่ stream ที่เธอพูดติดๆขัดๆตอนแรกตื่นเต้นอะไรแบบนี้ไม่ใช่ <laughs> เป็นนิสัยของเธอเลยเป็นยมทูต ที่อาจจะซุ่มซ่าม เสียงอาจจะเท่แต่อาจจะซุ่มซ่ามแล้วก็เป็นยมทูตซินเดอเรลล่าอะไรแบบนี้ซึ่งเป็น character ที่ น่ารักมากโมเอโคตรๆครับผมนะโอเคงั้นเราก็ไปดู Calliope กันต่อเลยครับผมนะคนต่อ ไปฟีนิกซ์ของเรา
And from there we will be... Sorry I screamed.
Takanashi Kiara ครับผมนะหรือว่าสาวฟีนิกซ์ขาย KFC คือแบบโผล่มา KFP คนนี้นี่เป็นติ่งมีมากครับผมนะ <laughs> เปิดตัวมาก็ขายไก่กันแล้ว แต่ยอมรับว่าผมได้ยินเสียงคุณเธอครั้งแรกผมตกใจนะมันไม่เหมือนกับที่คิดคือคิดว่าคุณเธอจะเสียงแหลมยิ่งกว่านี้และก็แบบกวนๆโอ้ยอะไรไปเลยแต่ว่าเสียงคุณเธอน่ารักกว่าที่คิด <laughs> เป็นหนึ่งในสาวที่พลังสูงมากประจำรุ่นครับผมนะคือแบบโห energy เธอนี่ ดีด้าไปมาได้ทั้งไลฟ์ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ live stream เยอะที่สุดด้วยมั้งตอนนี้ และน่าจะเป็นคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องที่สุดในนี้แล้วมั้งคือพูดอังกฤษไปแปลญี่ปุ่นไปทำให้ได้แฟนจากทั้งสองภาษาได้เปรียบมาก คุณเธอเป็นติ่งเปโกล่ามากครับผมนะไม่รู้ทำไมชอบขนาดนั้น <laughs> เห็นเปโกล่าคอมเมนต์นี้หน้าตาจะเหลือกครับผมนะเป็นคนที่หน้าเหลือกที่สุดในเจนด้วยรู้สึก ดีไซน์คุณเธอนี่เห็นเข็มขัดนึกว่าคาเมนไรเดอร์ คือรอบๆดีไซน์รอบๆตัวคุณเธอนี่มีอะไรให้เล่นเยอะมากครับผมเนี่ยลูกเล่นเยอะจริงๆ แล้วคือเป็นหนึ่งในไลฟ์ 2D ที่ทำได้ดีมากนะอ้าปากกว้างอะไรที่แบบหอแล้วก็ใส่ไปใส่มาแอนิเมชันไลฟ์ 2D คุณเธอนี่ทำได้ดีมาก เธอชอบไก่ เธอชอบกินไก่ เธอชอบขายไก่ แต่เธอไม่ใช่ไก่ให้ผมนะ ก็เป็นคำล้อของแฟนๆที่บอกว่าคุณเธอเป็นไก่ นี่ไงเข็มขัดไรเดอร์ ผมคาดหวังอยู่นะว่าในอนาคตคุณเธอจะสามารถใช้เข็มขัดนี้แปลงร่างเป็นร่างอื่นได้
It says
แต่ขานี่ ติ๊กมาก
usage prohibited
โอ้โหชิดทุย
because
เธอบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เข็มขัดจะกลับเป็นฟีนิกซ์อีกครั้ง จริงเลย และดูผมนะ
<laughs>
มีน่องไก่มาทำเป็นเครื่องดนตรีแต่หาก คือลูกเล่นเธอเยอะที่สุดแหละดีด้าดีผมเนี่ย
私の名前は
ต่อไปก็ Ninomae Ina'nis ครับผมนะ ผม พูดชื่อถูกป่าวะ คนนี้ยอมรับว่าเป็นคนที่ผมรู้ข้อมูลน้อยที่สุด เพราะว่าไลฟ์เธอ คือไลฟ์เดบิวต์ผมตามทันทุกคน ยกเว้นเธอคนเดียว เพราะตอนเธอเดบิวต์ผมหลับ <laughs> คนเดียวจริงนะ คนอื่นนี่อยู่ดู แทบทุกคนเลย ไลฟ์เปิดตัว ผมดูครบทุกคนยกเว้นอีนะ เพราะว่าผมหลับ <laughs> นะ ได้ข่าวว่าคุณเธอนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่สนใจมากผมนะ เพราะว่าหนวดข้างหลังเธอนี่มันน่ากลัว แต่พอได้เห็นการพูดจาคุณเธอนิสัยของเธอแลดู เป็นคนธรรมดากว่าที่คิดกับผมนะ นิสัยแบบลอยๆ สบายๆ ทำไลฟ์แบบ relax relax วาดรูปเก่งมาก ที่สังเกตคือแบบใครเห็นลายเส้นเธอนี่แบบแทบร้อง
事件の事件のここのすりげ海外水業の水業のツンダイのツフライのツクネルところイクネところヤブラコーチのブラコーチパイポパイポパイポのシーリンガンシーリンガンのグーリンダイグーリンダイのポンポコピンのポンポコカンのチョキューナイのシースケ
เล่นคำด้วย เอาเรื่องนะเนี่ย
じゃなくて、
ผมเสียดายที่ผมไม่ได้ดูไลฟ์คุณเธอ
二の舞に事件のよりはめっちゃ
ถ้าผมได้ดูไลฟ์เดบิวต์คุณเธอนี่ผมน่าจะสนิทกับเธอมากกว่านี้ แต่ดูแล้วก็เป็นไลฟ์เวอร์สายชิลครับผมนะ ชิลๆ ไปวาดรูปคุย
You may think
ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้
I look not human with my tentacles and my
หน้าตาก็เข้าคุณเธอหน้าตาลอยๆ เย่
my tattoo
เธอบอกว่าเห็นอย่างนี้นะ แต่ฉันก็เป็นคนธรรมดานะ คนธรรมดาแค่มีหนวดเฉยๆ คือตอนแรกผมนึกว่า character คุณเธอจะเป็นแบบแนวหื่นแนวอะไร เพราะว่าหนวดอะมันคู่กับความหื่นใช่ไหม
Just really think this was No, it was by my tentacles.
ที่ไหน ได้เป็นสาวที่ บริสุทธิ์ธรรมดา
So the real one, that's probably
<laughs> ที่น่ารักไปแบบผมนะ
already seen it. Yeah.
และนี่คือภาพสเก็ต
3, 2, 1. Ta-da!
นี่คือภาพที่เธอวาดเองผมนะ ภาพหน้าปกของ
That's art.
รุ่นนี้คุณเธอ
Her PE art was drawn by me.
วาดเอง วาดโคตรเก่ง
Yeah.
ผมนี่เทียบไม่ติดเท่าขี้เล็บเลยผมนะ
But before I debut, I wanted to draw something
แล้วคุณเธอก็วาดรูปให้
for myself, so I drew ta-da!
กับ เพื่อนๆคนอื่นในเจนด้วย นี่คือคุณเธอวาดเอง
Me! <laughs>
วาด ภาพ art ให้
On top of this, I also drew
เกมให้ comic ได้สบายเลยแบบ
down
นี่ก็เธอก็วาดให้กับโมริอีกครับผมนะ
Thailand album art. Wow! <laughs>
คือแบบว่าวาดรูปเก่งเกิน แล้วคุณเธอก็ชอบเล่นเกมสายกาชาผม นะคอเดียวกันเล่น Arknights
I play a lot of FGO Organized Arms I also play Azur Lane Girls Frontline.
Fate Go สองอันนี้ก็จนแล้วนะ <laughs> ก็
I will master a whole bunch.
น่าเห็นใจคุณเธอ
But あよい街を行く人だかりは嬉しそうだったり寂しそうだったりコントラストが
เป็นอีกคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้น่ารักดีผมเนี่ย
五線譜を飛び回り歌とリズムになるママレードにシュガーさピーナッツエンドビターステップ甘くて苦くて目が回りそうです。
เหมือนเธอชอบ ร้องแนวๆเล่นคำพูดเร็วๆอะไรเงี้ย
なんでゼロ目指してパーティーを続けよう。
เกือบจะแรป
世界中を驚かせてしまう夜になる
<laughs> ดูแล้วก็มุ้งมิ้งดี
はい少女連鎖になってリフレクト。
ขี้หวงหนวดด้วยผมเนี่ย
No touchy.
มีคนจะขอจับหนวดขอรูปได้ไหมบอกไม่ให้ห้ามจับหนวด
No touchy. No.
<laughs> มันค่อนข้างหลุดนะ ต่อไปกอกุระครับผมนะกับมีมอ่ะ คุณเธอเดี๋ยวต้องเล่าก่อนผมติดตามดูเดบิวต์คุณเธอ คุณเธอไลฟ์สายไป 15 นาที โผล่มาเป็นหน้าดาวน์โหลดใช่ไหม แล้วพอหน้าคุณเธอโผล่มาก็พูดคำเดียวว่าอ่ะเมื่อกี้ แล้วก็หายไปเลย รอตั้งนาน แล้วก็อ่ะ แล้วก็นิ่ง แล้วก็หาย <laughs> แล้วก็ค่อยกลับมาใหม่ คือคุณเธอนี่สาย troll มากครับผมเนี่ย ชอบแซลมอนและซีฟู้ด
<laughs> Salmon is my favorite.
แล้วคุณเธอนี่ลายมือน่ารักคิกขู่มากผมนะดูลายมือคุณเธอ
How do you spell salmon?
อาหารที่เธอชอบคือแซล แมนครับผมนะ ไม่ใช่แซลมอนนะ แซลมอนนี่ SALMON เธอชอบแซลแมน
Right? Salmon.
แซลแมน
Salmon.
<laughs> สะกดผิดไม่ใช่อะไร
I like.
เป็นสายโลลี่ที่น่ารักที่สุดแล้วผมนะ
Good.
ใน gen นี้แบบโอ้ยน่ารักน่าลูบ
Mmm. Wow.
คือเป็นคนที่น่าจะ
Wow.
โดดเด่นที่สุดใน gen นี้ครับผมเนี่ยใครก็ติดตาม
It's so good. Quiet. It stands for
ทำเสียงน่ารักแว่แว่การพูดกันจานี่ไม่เร็วมากผมนะ
watching without
ค่อยๆพูดอืดๆง่าย
intent
ปิ้วปิ้ว
to
แลดูเหมือนเด็กน่ารักดี
eat.
<laughs> ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเอ็นดู
Quiet.
กากุระ
People watching without intent to eat because, yeah, no, humans,
ที่สุดแล้วผมเนี่ย ผมเรียกกาวกุระ
they don't taste very good. <laughs>
<laughs>
We alright sometime. 心に一つ
ตรงนี้เองที่ทำให้ผมทึ่งครับผมนะ
出て溢れる喜
คือนึกว่าคุณเธอจะมาสายเนิบๆเสียงน่ารักอย่างเดียวพอเธอร้องเพลงนี่ vibrato ความสั่นของ
びに広がれright on time.
น้ำเสียงลูกคอแบบโอ้ยเก่งเกิน ผมเป็นแฟนคุณเธอเลยผมนะ เพราะว่าเสียงร้องเพลงนี่แหละ แล้วก็
ชา
ชา ความเตี้ยของเธอก็แลดูน่าเอ็นดูครับผมนะ ดูมองโมริเยเลตรงไหนดูเลดูเลดูเล
Eh. <laughs>
ไลฟ์นี้ผมสังเกตเห็นคุณเธอนี่ชอบเลหน้าอกโมริเหลือเกินเลเลเลแล้วทำตา
Shark.
<laughs> ดูเลเลเล คือดู live collab นี่เอ็นดูคุณเธออย่างเดียวเลย ต่อไปอเมเลียวัตสันครับผมนะ คนที่บอกตามตรงว่าผมคาดหวังไว้สูงสุดครับผมนะ เพราะว่านักสืบอะแล้วก็ชื่อตรงกับนักสืบในตำนานวัตสันกับเชอร์ล็อกโฮมเลยใช่ไหมผมเลยคาดหวังไว้สูงอยู่ แต่ว่าเดบิวต์คุณเธอผมดูผมไม่ได้ประทับใจอย่างที่คิดต้องบอกตามตรง เพราะเมื่อกี้แหละ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเธอก็สวัสดีค่ะดิฉันก็ บอก what the fuck คือแบบคุณเธอพูดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็อยู่ๆก็จะกรี๊ดขึ้นมา พูดไปนิดนึงก็จะกรี๊ดขึ้นมา ผมบอกเลย รำคาญ <laughs> ว้าวกันซื่อๆนะบอกโอ้ยถูกไม่รับไม่ไหวผมเลยรู้สึกว่าผมเลิกดูไปกลางคันมั้งเพราะว่า ไม่รู้นะ หลายคนอาจจะชื่นชอบอะไร แต่ผมดูแล้วผมนอยแบบ ดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาตรงนี้แล้วก็แล้วก็จะไปตรงโน้นแล้วก็จะไป คือแบบโอ้ยผมดูไปปวดหัวไปแบบจะกรี๊ดอะไรกันนะกันนะเนี่ยแต่ว่าหลังๆคุณเธอไลท์ก็เริ่มที่จะปรับตัวได้มากขึ้นไม่กรี๊ดบ่อยแล้วผมเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้น นะแต่ตอนเปิดตัวบอกเลยว่าไม่ค่อยประทับใจเพราะว่ากรี๊ดบ่อยเกินโว้ย <laughs> นะ
I like to dress in a
แล้วคุณเธอนี่ก็ขี้เก๊กด้วยผมนะพูดไปเก๊กไปต้องอย่างนี้
I hate wearing shoes
ฉันชอบอะไรแบบนี้
and clothes.
แล้วก็อย่างนี้ คือแบบเข้าเรื่องสักทีสิอะไรแบบเนี้ย
Slide, please.
next slide please next slide please คือผมไม่ได้อะไรกับ character ขี้เก๊กนะ
Please.
แต่เพราะมันผสมกับการกรี๊ดด้วยที่ผมแบบออย
Slide.
ยอมรับเลยว่านี่เป็นคนที่ เรตติ้งน้อยที่สุดในบรรดาทุกคนที่ผมดูครั้งแรก มีอันนี้กู้คะแนนคืนมาอย่างแรกเลยพอถอดเสื้อปุ๊บตุ้มไม่นึกว่าจะเป็นสาวสายตุ้มครับผมนะแล้วก็ยาคุณเธอนี่เป็นอะไรที่ฮาดีพอผมดูถึงตรงนี้ปุ๊บผมก็ โอเคเริ่มน่าสนใจอะไรอย่างงี้ แต่โทนเสียงสูงของเธอก็โอเคแหละถ้าไม่กรี๊ดแบบพร่ำเพรื่อกรี๊ดบ่อยเกิน ต้องขออภัยแฟนคุณเธอด้วยผมนะ แบบร้องเพลงก็น่ารัก <laughs> ทีนี้ก็ถึงเวลาวางยาผมนะอันนี้แหละที่หลายคนจับตา ตอนแรกก็นึกว่าเธอจะเป็นสาวปกติใช่ไหม
Here for a second.
สาวแนว leader หรืออะไรแต่พอเอายามาจิ้มทีจบเลยผมนะนี่มันโคโค่เวอร์ชัน2
What I
เนี่ยคือชอบที่คุณเธอเนี่ยเอาจริงคุณเธอน่าจะเป็นคนที่มีเทคนิคการทำ
call it.
live stream
You guys can call it
พวกเทคนิค
Thomas
เอฟเฟกต์ต่างๆเยอะสุดแล้วมั้งได้ข่าวว่าคุณเธอก็คอยช่วยเพื่อนๆจากเบื้องหลังด้วยผมนะดู
medicine.
และดูฝีมือคุณเธอทำเอฟเฟกต์ เอาเอฟเฟกต์ที่เชี่ยวชาญเก่งๆมาทำอย่างนี้มาทำให้กาวอย่างนี้นะอ๋อ ตอนผมดูครั้งแรกผมนี่จะอ้วกเลยผมเนี่ยแบบหมุนไปหมุนมาแบบโอ้ย คือพูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่เนี่ย ผมชอบนะ <laughs> ผมชอบไอตอนช่วงนั้นมากคือเป็นตอนที่ประทับใจคุณเธอที่สุดแล้วตอนที่เธอฉีดยาแล้วโลกหมุนโลกมันเปลี่ยนไปมาภาพหลอนเลยเนี่ยคุณเธอเตรียมตัวได้ดีผมนะโอเคผมนั่นคือทั้งหมดของ Hololive อังกฤษใช่ไหมที่ผมพูดถึงครับผมนะทีนี้ก็มาลองพูดคุยแต่ละคนอีกทีแล้วผมจะบอกผมนะผมชอบคนไหนมากที่สุด อีกครั้งนะความเห็นส่วนตัวผมนะ โมริ ตอนดูครั้งแรกตอนดูครึ่งแรกของไลฟ์เปิดตัวบอกเลยว่า <laughs> เห็นแล้วแบบปวดหัวมากเพราะว่าปัญหาเกิดขึ้นเยอะแต่ว่าพอคุณเธอแรปเพลงแล้วก็พอดูไลฟ์ต่างๆช่วงนี้ผมก็ติดตามดูแทบทุกคนนะแทบทุกไลฟ์ที่ปล่อยมาช่วงที่ยังไม่ถึง1อาทิตย์ยิ่งเพลงแรป ที่เธอแรปมาแต่เพลงนี้ผมปลื้มมากแล้ว character คนเธอที่เริ่มจะชัดเจนผมนะคือเป็นสาวซึนสาวซุ่มซ่าม สาวเสียงหล่อที่ ดูน่ารักอะไรแบบนี้ผมนี่ค่อนข้างชอบมากผมนะ เคียร่าตอนเปิดตัวค่อนข้างประทับใจแต่ว่าไลฟ์หลังๆก็เริ่มจะซาลงผมรู้สึกว่า เธอยังไม่สุด character อ่ะเธอยัง ไม่เฟ้า character ได้มั่นคงอย่างโมริ ตอนเปิดตัวมาก็โอเคอยู่ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจแต่ว่าพอเริ่มไลฟ์ผ่านมาสัก 2-3 ไลฟ์ก็เริ่มรู้สึกว่า character เธอยังไม่ดึงดูดมากพอ ความเห็นผมนะ ส่วนอีนะนี่ผมยังหาเวลาไปชมไม่ได้เลยเพราะไลฟ์แต่ละไลฟ์ของเธอนี่ไลฟ์วาดรูปนี่ผมไม่มีเวลาดูเยอะเกิน แล้วก็เกม Call of Cthulhu ใช่ไหมผมยังไม่มีเวลาดูเช่นกันแต่ผมดูจาก character คุณเธอและฝีมือการวาดรูปแล้วค่อนข้างจะปลื้มมากครับผมนะ กากูล่านี่ ยอด sub สูงที่สุดเป็นประวัติการ Hololive ไม่ใช่แค่ Hololive อังกฤษนะ Hololive ธรรมดาด้วยผมนะผมเคยลงโพสต์ไปอยู่ผมนะที่ ผ่านมา4วันได้แล้ว 300,000 sub ขึ้นเร็วที่สุดเป็นประวัติการนะผมนะหลายคนก็ชอบมากส่วนตัวผมก็ชอบเช่นกันนะตอนไลฟ์เปิดตัวเป็นไลฟ์เปิดตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วเพราะมัน perfect ยิ่งพอตอนร้องเพลงปิดท้ายนี่แบบโอ้โหหัวใจละลายผมเนี่ยแต่พอเวลาผ่านไปผมก็เริ่มเฉยๆมากขึ้นครับผมนะ คือรอ stream ร้องเพลงคุณเธอจะทำ stream คาราโอเกะในเร็วนี้ผมนะผมรอนั้นอยู่น่าจะชอบคุณเธอขึ้นมาอีกครับผมนะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคลงบ้าง ส่วนอาเมเลียเนี่ยเป็นคนที่ผมไม่ประทับใจไลฟ์เดบิวต์ที่สุดแล้วเพราะว่า character แกว่งมาพูดทีกรี๊ดทีอะไรนักหนาแต่ว่าหลังๆคุณเธอก็เริ่มปรับตัวแล้วก็เริ่มไลฟ์ได้มีความลื่นไหลแล้วก็ถือว่า สงบเสงี่ยมมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะผมยิ่งไลฟ์เกมแนว FPS นี่คุณเธอค่อนข้างเก่งเกม FPS ถือว่า ใช้ได้อยู่แล้วก็เกมพวกไขปริศนาอะไรนี่ก็ดูเพลินดีครับผมนะค่อนข้างชอบคุณเธอขึ้นมาหลังจากเดบิวต์คุณเธอก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างมากผมเนี่ย โอเคงั้นก็ผมจะจัดอันดับเลยแล้วกันนะอันดับที่5คนที่ผม ยังไม่ปลื้มมากที่สุด ก็คือคียาระครับผมนะ ผมให้อันดับ 5 เพราะว่าผมยัง ไม่เห็นความโดดเด่นของ character ที่มากพอ ดีไซน์เธอน่าจะ บ้าได้มากกว่านี้ <laughs> อะไรแบบนี้ผมนะ อันดับ 4 ผมคืออีน่าครับผมนะ เพราะว่าคุณเธอก็เนิบดีดูๆไปก็น่ารักไปครับผมนะ แต่ว่ามันไม่มีความ ผมไม่มีความปิ๊งอะไรเป็นพิเศษกับเธอแค่นั้นเอง แต่คุณเธอก็น่ารักดีผมนะ อันดับที่ 3 อามิเลียครับผมนะ หลังๆคุณเธอเริ่มทำได้ดีขึ้นครับผมนะ และผมก็รอดูความกาวว่าคุณเธอจะกาวได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้ก็เหลืออันดับที่ 1 กับ 2 ครับผมนะ ผมเฉลยอันดับ 1 เลยกัน คนที่ผมชอบมากที่สุดตอนนี้ก็คือ ปึ้ม Mori Calliope ครับผมนะ เพราะอะไร เพราะว่าเพลงแรปเธอนี่สุดยอดมากติดอยู่ในหัวผม และผมชอบ character คุณเธอ เป็นหนึ่งในไม่กี่ไลฟ์ตอนนี้ที่ผมชอบดูและดูได้นานที่สุด ไม่เพียงแต่เพลงแรปเธอนะ ตอนคุณเธอพูดตอนคุณเธออะไร แล้วเห็นคุณเธอบิดไปบิดมาตอนคนดูชมนี่แบบอ๋อฉันไม่เก่งขนาดแล้วบากายความซึนของคุณเธอปกติความซึนนี่จะอยู่ในพวก character โลลิใช่ไหม แต่นี่คือคุณเธอเป็นสาวใหญ่ซึน มันเลย รู้สึกว่ามีเสน่ห์ดี ผมชอบมากครับผมนะ นี่เป็นอันดับหนึ่งของผมตอนนี้ อันดับ 2 ก็เหลือคนเดียวผมนะ คือกอกุระครับผมนะ ถ้าเกิดเธอมีร้องเพลงบ่อยๆ ผมคงจะมีคะแนนมากกว่านี้ คือผมรอเธอร้องเพลงเต็มๆอย่างเดียวเลย คะแนนจะขึ้นมาและอาจจะขึ้นมาถึงอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่คุณเธอความน่ารักอะไร ความอะนะ ผมเชื่อว่าคุณเธอเป็นที่หนึ่งของใครหลายๆคนนะผมนะ ผมก็ไม่แปลกใจก็ยินดีด้วยกันละกัน เป็นคนที่น่าจับตามองว่าอาจจะมีไลค์ที่สูงที่สุดประวัติการคือ 4,300,000 น่ะ และยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ คือยังไงเดือนนึงเนี่ยถึง 400,000 แน่ๆ นี่คือยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งได้ 400,000 ใช่ไหม เดือนนึงมัน 400,000 แน่ๆจะถึง 500,000 หรือเปล่า ถ้าทำได้ถึงขนาดนั้นนี่ มันจะน่ากลัวขนาดไหน <laughs> เป็น character ที่น่ากลัวมากผมนะ คุณเธอมีศักยภาพและความเป็นไปได้สูงมากครับผมนะ แต่ผมชอบโมลี่มากกว่า เพราะว่าเพลงแรปแต่ละเพลงผมชอบอะไรแรปๆ และคุณเธอมันเป็นอะไรที่น่าสนใจ มันโดดเด่น มันไม่มีใครร้องเพลงแรปไง ใน Hololive ไม่มีใครร้องแรปได้เพราะและก็น่าฟังขนาดนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นขึ้นมา ส่วนเรื่องร้องเพลงเพราะๆเนี่ย Hololive ก็มีหลายคนใช่ไหมกอกุระก็เลย drop นิดนึง แต่นี่คือถือว่าเอาความแปลกใหม่เข้ามาใน Hololive ผมเลยค่อนข้างจะปลื้มและนับถือผมนะ โอเคผมนั่นคือความเห็นของผมต่อ Hololive English อังกฤษครับผมนะ เขาบอกว่า Hololive อังกฤษ gen แรกด้วยนะ ทำให้เรามีความหวังว่าในอนาคตอาจจะมี Hololive อังกฤษ gen ที่ 2 ถือว่าแตกสาขามาเลยไง Hololive ธรรมดาญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษ อังกฤษจะมี gen 1 gen 2 gen 3 ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านก็ชอบ Hololive อังกฤษเพราะว่าฟังเข้าใจบางคน เพราะว่าเราคือคุ้นเคยกับอังกฤษมากกว่าญี่ปุ่นอยู่แล้ว ดังนั้นผมเชื่อว่าหลายคนนั้นติดตามเหมือนกันก็ติดตามกันดูว่าผมนะ โอเคโอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมทำคลิป reaction หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับ Hololive หรือว่า VTuber อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ อยากให้ผมพูดคุยถึงอะไรก็ทวิตก็คอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night.
マジよかった。そろそろ say goodbye, the end. I'm not sorry, but I wanna see you again sometime. A song in my heart, a world of worry falling on your mind. Wait, don't we leave it all behind? この瞬間が宝物。君たちと私いつまでも今日も生きてよかったと言ったら幸せ。